ก็ยังว่า เถียงกับครูอยู่เนี่ย เออ จังมันเห็นตัวเองแบบ ว่ามันทำอะไรกันแต่มันไม่บอกนะ คน ไม่มีทำอะไรเพราะว่ามัน อยากรู้ไง อยากรู้ว่าลูกหลานเขาทำอะไรกัน เวลาทำแล้วก็ไม่ผิด ทำอย่างนี้แหละ เออเห็นเรา มีเหตุผลที่ว่าเอ๊ะ แต่ไม่ได้บอกว่าเหตุอย่างเหตุมีมีเหตุอย่างนั้นจริง แต่ไม่ได้บอกว่าใครอะบอกว่าแต่ มีเหตุ จริงเปล่าเนี่ย นะแต่ตัวเองทำยังไงเหมือนคนอื่นเขาไม่พูด ไม่พูดแล้วคิดยังไง ก็ไปกดดันว่าเวลาคนอื่นพูดแล้วมันก็จะเอ๊ะเห็นแต่ไม่พูดอ่ะ ไม่พูดพอไม่พูด ไม่พูดกูก็ไม่พูดอะดิใช่ไหมไม่พูดไม่พูดมันทำไม เออ ไม่พูดกูก็ไม่ต้องพูดไง ก็เห็นก็ก็เห็นเนี่ยก็แค่แกล้งไงแกล้งไปพูด พูดกับไม่พูดก็ผลก็ต่างกันอยู่แล้วไงจะมาดียังไงก็ นะนึกออก